สวัสดีค่ะ Monachinese ออนไลน์ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็มาดูคำศัพท์คำนี้กันค่ะ ก็คือคำว่า 乱 นะคะ ที่แปลว่าวุ่นวายนะคะ มั่วหรือไม่เป็นระเบียบนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันค่ะว่าจะมีคำศัพท์ไหนนะคะ ที่มันจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับความหมายของคำว่าวุ่นวายหรือไม่เป็นระเบียบกับคำว่า 乱 คำนี้บ้างนะคะอ่าคำแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ 乱动 นะคะ 乱动 อ่ามันก็จะให้ความหมายว่าเอออย่าไปจับมั่วๆนะคะ หรือว่าอย่าไปแตะต้องมั่วๆ หรืออย่าแบบไปเคลื่อนย้ายมั่วๆนั่นเองนะคะก็คือคำว่า 动 เนี่ยมันจะแปลว่าอ่าเคลื่อนย้ายนะคะ หรือว่าเออไปขยับเขยื้อนมันนั่นเองนะคะ หรือเออบางคนบอกว่า 别乱动 นะคะก็คือเอออย่าไปแตะมั่วๆนะคะ หรือว่าอย่าไปแตะต้องโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองอ่าต่อไปนะคะก็คือคำว่า 乱想 นะคะ 乱想 คำว่า 想 คำนี้นะคะ ก็แปลว่าคิดเนาะอ่าดังนั้นนะคะคำว่า 乱想 ก็จะแปลว่า เป็นการคิดมั่วไปเลยนะคะ หรือว่าคิดแบบมโนไปนะคะ หรือว่าคิดไร้สาระก็ได้คิดไปไกลหรือคิดแบบเออเพ้อเจ้อมโนไปเลย ก็ได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เรียกว่าเออ别乱想 นะคะ 别乱想 ก็คืออาจจะแปลว่าเอออย่าคิดมากก็ได้ หรือว่าอย่าคิดไปไกล ต่อมาค่ะก็คือคำว่า 说 นะคะ 乱说 คำนี้นะก็จะแปลว่า พูดมั่วๆนะคะ ไร้สาระนะคะ หรือว่าพูดไปโดยที่มันไม่มีข้อเท็จจริง หรืออาจจะมีความจริงหรือไม่มีความจริงผสมกันอยู่นะคะ คือ 乱说 นั่นเองค่ะ 乱说 พูดมั่วๆนะคะ ต่อไปค่ะก็คือคำว่า 跑 นะคะคำนี้ค่ะ 跑 เนาะปกติเราก็จะรู้กันแล้วเนาะแปลว่าวิ่งนะคะ ดังนั้นตรงนี้นะคะ 乱跑 อ่า 乱跑 ก็จะแปลได้ว่าวิ่งวุ่นนะคะ หรือว่าวิ่งไปทั่ววิ่งมั่วไปหมดเลย ต่อไปค่ะก็คือคำว่า 扔 นะคะ 扔 คำนี้ที่แปลว่าทิ้งนั่นเอง อย่างเช่นแบบ 扔垃圾 นะคะ 扔垃圾 ก็คือทิ้งขยะเนาะดังนั้นนะคะคำนี้ค่ะ 乱扔 นะคะแปลว่าทิ้งไม่เป็นที่เนาะอย่างเช่น ถ้าเกิดเราอยากบอกใครว่าเอออย่าทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะ เราก็อาจจะพูดได้ว่า 别乱扔 นะคะ 别乱扔 ก็คืออย่าทิ้งไม่เป็นที่นั่นเอง ต่อมานะคะคำว่า 写 อ่า 写 คำนี้เนาะแปลว่าเขียนอ่าดังนั้น 乱写 นะคะคือแปลว่าเขียนมั่วนะคะ เขียนแบบไม่เป็นระเบียบก็ได้เนาะเช่นเออเราเขียนไปแล้วเออมันอาจจะแบบไม่ตรงหรือว่าหยึกหยักอะไรแบบนี้นะคะ มันไม่เป็นระเบียบหรือจะเป็นการเขียนแบบมั่วๆไม่ได้ใจความก็ได้นะคะ 乱写 อ่า 乱写 ต่อไปค่ะก็คือคำว่า 吃 เนาะอ่า 吃 แน่นอนแปลว่ากิน ดังนั้นนะคะ 乱吃 ตรงนี้เนี่ยมันจะแปลว่า กินไปเรื่อยนะคะ กินแบบไม่เลือกเลยนะคะ กินแบบไม่คิดเลยนะคะ ทั้งเอออาจจะมีประโยชน์หรือว่าไม่มีประโยชน์ก็ได้นะคะ 乱吃 อ่าเช่นแบบเออเราเนี่ยจะมีอาการท้องเสียเนาะดังนั้นเนี่ยหมอก็บอกแล้วว่า 别乱吃 นะคะ 别乱吃 ก็คือกินก็แบบเออเลือกให้ดีๆนะคะ อย่ากินแบบมั่วๆนั่นเอง